สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแนทแนนนะคะ โอเค วันนี้พี่จะรับบทมาเป็นนายอุ้ยเจอเลย ใช่เปล่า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 อุ้ยใช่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  โอเคเอาใหม่เนาะพี่ชอบใช้ปืนนี้มาก แต่ไม่รู้ว่ายิงจะถูกไหมโอเค แล้วอีกคนนึงอ่ะมันมีอีกคนนึงไม่ใช่หรอ หนึ่งแมปมีตัวหนึ่งเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมา
ผมก็เลยช่วยลูก แผนเราจะต้องแน่เลย ครับ พ่อขอโทษ
โอเคดีมากเพื่อน
พ่อไม่เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ให้กับลูกอีกต่อไปแล้ว
ไป แต่เราเขาไม่ไปทำไมเพื่อนยืนแบบนั้น แล้วเราจ้องประตูนี้นะ
เราอาจจะแค่พ่อนะพ่อ
เกิดตรงไหน
แต่ใกล้แล้วไม่ต้องห่วง
โอเค ไม่มีเนาะ
พ่อแล้วนะที่
ไป ฉันเห็นโอเค
แล้วพ่อก็
เรายิง คืนให้เพื่อนนะ โอเคสงสัยเขาไม่เห็นนะคนนั้น
ไม่ได้แล้ว
มาไหม จะมาทางไหนแต่ฉันไม่รู้ เอ้าตายพร้อมกัน ไว้ไว้นั่นมันมามันมา อ้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตามมาไหมตามมาไหม ตามไม่ตามไม่ตาย โอเคเดี๋ยวเราจะลองเป็นคนนะ โอ้ยคนข้างในนี่ โอเคนั้นเราไม่รอนะเราเป็นต่อ โอเค โดนไหมจะโดนไหมจะโดนไหม จะโดนไหมจะโดนไหม โอ้ยแล้วเราตายเพราะอะไรอะ เดี๋ยวเราจะเป็นอย่างนี้แหละ โอเคนั้น เดี๋ยวเราจะเริ่มไปมาก่อนเนาะ ฮึบกระโดด เดี๋ยวเราจะไปช่วยนะทุกคน โอเค ก็เลยทำได้
เรา
เครื่องระวังนะ มีคนอยู่ข้างบนนะ หนึ่งคนโอเค โอเค ทำไม ฉะนั้น อันนี้เราเล่นแบบฝึกซ้อมกันนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นของจริงใครอะโอเคได้ อุ้ย มันไม่ได้ ระวังระวัง โอเคมา เราจะเล็งสองประตูนี้เพื่อนจะไปประตูไหน เพื่อนไปประตูนู้นเราไปประตูนี้นะ รู้สึกไม่เป็นไงทุกคน โอเค นั้น โอเคนี่คือการฝึกซ้อม โอเคมีไหม โอเคน่าจะไม่มีนะตรงนี้ทุกคนแต่ว่า เพื่อนเราไปแล้วไหมโอเค ไปเนาะโอเค ไปขึ้น เดี๋ยวเราไปเจอของ แบบ ใช่ปืนถ้าถามถึงมีดกับปืนก็ค่ะเป็นเหมือนกันแบบนี้เลยเนาะ โอเค คือจะเป็นแบบนี้เลยต่างกันแค่เอฟเฟกต์นะทุกคน โอเค จะมีใครอีกไหม โอเคเนาะเราก็จะแบบยาวๆกันไปเลยเนาะ โอเค เอ้าเพื่อนล้ม เอ้าเป็นไรอ่ะ มีมัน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 มี มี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  ไม่เป็นไรเพื่อนเรา ค้ามาให้แล้ว แป๊บเดียวตาย เพื่อนเธอง้างเราเหรอ โอเคเราจะไปดูตรงนี้กันบ้างนะทุกคนไม่ค่อยไปตรงนี้อ่ะ โอเคไม่มีไม่มี ไม่ใช่อยู่ดีๆโผล่มานะ โอเคเขาไม่มีข้างไหน อยู่ไหนอะ โอเคไม่รู้โอ้ ไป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  โอเคเขา เพื่อนเลย โอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจสถานที่นะทุกคน โอเค ไปต่อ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  ต่ออุ้ยเพื่อนเพื่อนไปแล้วไหมโอเค เดี๋ยวเรากำลังไปเพื่อน แป๊บแป๊บแป๊บเราเดินช้าเราขาสั้นน่ะ เราสูงแหละแต่ว่าเราขาสั้นไม่ใช่ละไม่ไม่ โอเคเรากำลัง หาคนอยู่แถวๆนี้ ไม่นะ โอเคนะทุกคนแล้วก็ขอจบเพียงแค่นี้พอนะโอเคเพื่อเป็นการแบบจบนะเราก็จะแบบโยนมีดให้ทุกคนดูแบบ เป็นไงล่ะทุกคน โอเค นั้นเราจะจบกันแค่นี้ก็พอเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นของ ไอ้นั่นเราจะมาเล่นให้ดูเนาะ ในคราวหลังโอเคมีปะ น่าจะมีนะ ไม่มีมั้ง โอเคเดี๋ยวเราจะจบแค่เพียงเท่านี้นะทุกคน นั้นเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะ โอเค bye bye ไอหยุดกันหยุดกันอย่าเพิ่ง bye bye อย่าเพิ่ง bye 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 อึ๊บ <laughs>